เปลี่ยนเรื่องเล่าธรรมดาให้ทรงพลัง ด้วยเทคนิค Storytelling สวัสดีค่ะลูกๆหลานๆและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยดีมีสาระกับแม่เอี้ยง ทางช่องแม่เอี้ยงชาแนลค่ะ วันนี้แม่เอี้ยงมีสาระดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคย โดยเฉพาะใครที่รู้สึกว่า ตัวเองเล่าเรื่องไม่สนุก พูดทีไรเพื่อนทำหน้าง่วงทุกที วันนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะ เพราะเราจะมาถอดรหัสวิชา วาทะสุนทร ที่จะเปลี่ยนเรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาของเรา ให้ทรงพลังและน่าจดจำกันค่ะแม่เอี้ยงขอเปิดรายการด้วยคำกลอนสักนิดนะคะ มีเรื่องราวมากมายอยากถ่ายทอด แต่เล่าทอดไม่ถึงใจให้ฉงน พูดจืดชืดคนฟังไม่เป็นผล มาฝึกฝนเสกเรื่องเล่าให้ว้าวกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ ปัญหานี้ตรงใจใครหลายคนเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนที่ต้องออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน หรือพี่ๆวัยทำงานที่ต้องพรีเซนต์งานให้ลูกค้าฟัง หรือแม้แต่การเล่าเรื่องในชีวิตประจำวันให้เพื่อนฟังก็ตาม วันนี้แม่เอี้ยงมีเคล็ดลับดีๆ ที่เรียกว่า storytelling storytelling มาฝากกันค่ะ storytelling ก็คือศิลปะแห่งการเล่าเรื่องค่ะ เป็นทักษะการสื่อสารที่เปลี่ยนข้อมูลดิบๆ หรือเรื่องราวเรียบๆ ให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจ กระตุ้นอารมณ์และทำให้คนฟังรู้สึกมีส่วนร่วมไปด้วย เหมือนเวลาเราดูละครแล้วติดงอมแงม อยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร นั่นแหละค่ะ คือพลังของ storytelling แล้วเราจะสร้างพลังแบบนั้นได้อย่างไร วันนี้แม่เอี้ยงสรุปหัวใจสำคัญมาให้ สาม ข้อหลักๆ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เคล็ดลับข้อที่ หนึ่ง สร้างปมให้น่าสงสัย หรือความขัดแย้งหรือ Conflict เรื่องเล่าที่ดีต้องมีปัญหาค่ะลูกๆ ไม่ใช่เล่าไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำไหลเอื่อยๆ มันน่าเบื่อแย่เลย การสร้างปมหรือความขัดแย้ง จะทำให้คนฟังรู้สึกอยากเอาใจช่วย อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ปมนี้มีได้ทั้งปมขัดแย้งภายนอก เช่น พระเอกต้องสู้กับตัวร้ายเพื่อช่วยนางเอก หรือปมขัดแย้งภายในที่เกิดขึ้นในใจของตัวละครเอง เช่น การต้องเลือกระหว่างความฝันกับครอบครัว ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าแม่เอี้ยงเล่าว่า มีเด็กชายคนหนึ่งอยากได้จักรยาน เขาจึงเก็บเงินแล้วไปซื้อ จบ เป็นไงคะ เรียบสนิทเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่ปมเข้าไปใหม่เป็น มีเด็กชายคนหนึ่งฝันอยากมีจักรยานใจจะขาด แต่ฐานะทางบ้านยากจน เขาจึงต้องเลือกระหว่างการเก็บเงินซื้อจักรยานในฝัน กับการนำเงินไปช่วยซื้อยาให้แม่ที่กำลังป่วย เห็นไหมคะ แค่นี้เรื่องก็น่าสนใจขึ้นทันที เราจะเริ่มอยากรู้ว่าเด็กคนนี้จะทำอย่างไรต่อ นี่แหละค่ะ พลังของการสร้างปม เคล็ดลับข้อที่ สอง สร้างตัวละครให้มีชีวิตชีวา หรือตัวละครที่มีมิติ คนฟังจะอินกับเรื่องของเราได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขารู้สึกผูกพันกับตัวละครค่ะ อย่าสร้างตัวละครที่แบนเป็นกระดาษ ดีก็ดีสุดขั้ว ชั่วก็ชั่วสุดขีด มนุษย์เราจริงๆ แล้วมีหลายมุมค่ะ มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน มีทั้งความฝันและความกลัว การสร้างตัวละครให้มีมิติคือการใส่รายละเอียดให้คนฟัง เห็นภาพและเข้าใจความคิดของเขา เช่น แทนที่จะบอกว่านางเอกเป็นคนดี ลองเปลี่ยนเป็น นางเอกเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ลึกๆแล้ว เธอเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าพูดในที่สาธารณะ เพราะเคยมีปมในวัยเด็ก การใส่ภูมิหลังและความขัดแย้งในใจแบบนี้ จะทำให้ตัวละครดูสมจริง และน่าเอาใจช่วยมากขึ้นเยอะเลยค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายที่จะทำให้เรื่องเล่าของเราสมบูรณ์แบบ เคล็ดลับข้อที่ สาม สร้างจุดไคลแม็กซ์ที่น่าประทับใจ ไคลแม็กซ์คือ จุดที่พีคที่สุดของเรื่อง เป็นช่วงเวลาที่ปมขัดแย้งทั้งหมดเดินทางมาถึงจุดแตกหัก เป็นฉากที่คนดูลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย หลังจากที่เราสร้างปมให้คนสงสัย แล้วก็สร้างตัวละครให้คนรักแล้ว เราต้องพาพวกเขาเดินทางไปสู่จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดนี้ให้ได้ จากตัวอย่างเด็กชายที่อยากได้จักรยาน จุดไคลแม็กซ์อาจจะเป็นตอนที่เขารวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง แล้วแม่เกิดป่วยหนักขึ้นมากระทันหัน เขาต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยว่าจะเลือกอะไร นี่คือช่วงเวลาที่บีบคั้นอารมณ์ และทำให้เรื่องราวน่าจดจำค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เพียงแค่เรามี สาม สิ่งนี้คือ ปมที่น่าสงสัย ตัวละครที่มีชีวิต และจุดไคลแม็กซ์ที่น่าประทับใจ เรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาของเราก็จะทรงพลังขึ้นมาทันที แม่เอี้ยงขอฝากคำคมสอนใจไว้สักนิดนะคะว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโทโบราณว่า แม้นรู้มาก ไม่มีปากลำบากกาย มีอุบาย พูดไม่เป็น เห็นป่วยการ การพูดการเล่าเรื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องฝึกฝนค่ะ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามแม่เอียงเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการไทยดีมีสาระกับแม่เอี้ยงแล้วนะคะ หวังว่าสาระในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย กลับมาพบกับแม่เอี้ยง และเรื่องราวดีๆ ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ